Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittānubhāvo sadā rakkhatūti paritvāna mettaṃ samettā bhadantā. Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ นะพลิกโมกลับ พุทธขยับทาเสริม ยะเติมสิทธีสิทธี พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา พรหมเทวารักษาไว้ นะมะพะทะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ นะชาลีติ อะระหังพุทโธ นะปัทมัง พินทุกังชาตัง นะพลิกดิน ทุติยัง ตันตะเมวะจะ โมพลิกฟ้า ตติยัง เพชรกันเจวะ พุทธพลิกชะตา จตุถังอังคุสัมภวัง ทาพลิกราศี ปัญจตัง ยะพลิกชีวี สิทธิฤทธี เทวาประสิทธิเม อะระหัง นะพลิกโมกลับ พุทธขยับทาเสริม ยะเติมสิทธีสิทธี พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา พรหมเทวารักษาไว้ นะมะพะทะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ นะชาลีติ อะระหังพุทโธ นะปัทมัง พินทุกังชาตัง นะพริกดิน ทุติยัง ตันตะเมวะจะ โมพลิกฟ้า ตะติยัง เพชรกันเจวะ พุทธพลิกชตา จตุถังอังคุสัมภวัง ทาพลิกราศี ปัญจตัง ยะพลิกชีวี สิทธิฤทธี เทวาประสิทธิเม อะระหัง นะพลิกโมกลับ พุทธขยับทาเสริม ยะเติมสิทธีสิทธี พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา พรหมเทวารักษาไว้ นะมะพะทะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ นะชาลีติ อะระหังพุทโธ นะปัทมัง พินทุกังชาตัง นะพริกดิน ทุติยัง ตันตะเมวะจะ โมพลิกฟ้า ตะติยัง เพชรกันเจวะ พุทธพลิกชตา จตุถังอังคุสัมภวัง ทาพลิกราศี ปัญจตัง ยะพลิกชีวี สิทธิฤทธี เทวาประสิทธิเม อะระหัง นะพลิกโมกลับ พุทธขยับทาเสริม ยะเติมสิทธีสิทธี พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา พรหมเทวารักษาไว้ นะมะพะทะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ นะชาลีติ อะระหังพุทโธ นะปัทมัง พินทุกังชาตัง นะพริกดิน ทุติยัง ตันตะเมวะจะ โมพลิกฟ้า ตะติยัง เพชรกันเจวะ พุทธพลิกชตา จตุถังอังคุสัมภวัง ทาพลิกราศี ปัญจตัง ยะพลิกชีวี สิทธิฤทธี เทวาประสิทธิเม อรหัง ณพลิกโมกลับ พุทธขยับทาเสริม ยะเติมสิทธีสิทธี พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา พรหมเทวารักษาไว้ นะมะพะทะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ นะชาลีติ อะระหังพุทโธ นะปัทมัง พินทุกังชาตัง นะพลิกดิน ทุติยัง ตันตะเมวะจะ โมพลิกฟ้า ตะติยัง เพชรกันเจวะ พุทธพลิกชตา จตุถังอังคุสัมภวัง ทาพลิกราศี ปัญจตัง ยะพลิกชีวี สิทธิฤทธี เทวาประสิทธิเม
ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลัปปันตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ทุกรูปทุกนาม ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงอย่าได้อาฆาต พยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลาย ทั้งสิ้นเทอญ พุทธังอโหสิ ธัมมังอโหสิ สังฆังอโหสิ กรรมใดๆ ขอให้ยุติ ด้วยพระสัมมาสัมพุทโธ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานัง ปัจจโยโหตุ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหัง อัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหรามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจ ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ นิทุขา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัปยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดา บิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดา บิดาของข้าพเจ้า มีความสุข อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรุปัชฌายา จริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรุปัชฌายา จริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า มีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้
ด้วยเทอญ